พู้น อุ้ย เนื้อ มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อยได้ตำบักหุ่งใส่บักกอกเด้อจ้า พี่น้อยสิพามากินตำบักหุ่งแซ่บๆ มื้อนี้ก็ได้ทั้งผักกาดดอก ส้มผัก แล้วก็เห็ดขมมานำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า นี่ ปิ้งไก่มาพร้อมจ้า มื้อนี้ปิ้งไก่ อุ้ย ไก่ย่างวิเชียรเด้อนี่จ้าพี่น้องจ๋า อืม อืม เอาแบบนี้เลย แกะจากหีบเลยจ้า พุ่น พุ่น อุ้ย เนื้อ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มื้อนี้ใส่ปูนาพร้อมเด้อจ้า ใส่กับปูนาพร้อม พี่น้อยสิแกะให้เบิ่งมันๆเพิ่นเลยพุ่น อุ้ย ดองจืดจ้า กับปูนาดองจืด ปาด มันเพิ่นเหลืองอุ้ยอยู่ อืม ใส่น้ำตำบักหุ่ง อืม พี่น้องเอ้ย ใส่บักกอก โตใหญ่ๆเด้อ พู้น โตใหญ่เลยพี่น้อง โตนี้ อื้อหือ จ้ะ พู้น อุ้ย จักสิให้เบิ่งจั่งใด มาจ้า มา แซ่บนำพี่น้อยเด้อ อืม มันคัก ใส่น้ำตำบักหุ่ง อืม ไก่ย่างวิเชียรบุรีจ้ะ กินกับตำบักหุ่งเข้ากันเด้อ ตำบักหุ่งปิ้งไก่ แซ่บๆนำกันเด้อจ้า มันหลายหลายเลย เหลืองอุ้ยพี่น้อง อืม อืม แซ่บแซ่บ เห็ดขมพี่น้อง อืม เห็ดขมมันมูนปุลุดปุลุด นะ อืม นี่จ้ะ สะดอกใหญ่ๆเลย อืม อืม สะไทยน้ำตำบักหุ่ง อืม อืม คัก อืม พี่น้อง ตักน้ำส้มตำราด เด้อ อืม มันเพิ่นเหลืองเหลืองแห้งเนาะ พุ่น อืม หลายอย่างแฮงมื้อนี้ มีแต่แนวคักๆ เทิงเห็ดขม มาซ้อนซดนะพี่น้อง มันมื่นแหมจ้ะ มันมื่นปุลุดปุลุดอยู่ พี่น้องจ๋า ผักดอง ยายเพิ่นดองไว้ให้พี่น้อย ตอนมันส้ม พี่น้อยก็เลยเอามาล้างน้ำออกแล้วก็น้ำตาลคลุกใส่แหมจ้ะ โอ้ย บีบบีบบีบน้ำ รสชาติอร่อยกรอบ โอ้ย แซ่บกว่าเก่า คักกว่าเก่าอีกพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดลองเบิ่ง เอาวิธีพี่น้อยไปใช้ได้เด้อจ้า ตอนแรกส้มส้มกิน อืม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 ไม่ต้องผักอืมพี่น้องดีแต่ว่าตัวน้อยเนาะ ปูเพิ่นตัวน้อยโพด เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ โอ้ย มันเหลืองอุ้ยหุยอยู่ อืมมันมันอืมน้ำมะกอกแหล่ๆใส่อืมมาขอนอยู่นี่ตัว อือหือ อยากให้เบิ่งผักกาดดอก อืม อืม ใส่อ่อมคือสิแซ่บเนาะ อืมอืม ดอกนี้พี่น้อง อืม ห้ามตำบักหุ่งหาดลงไป เจอบักกอกเข้าไปหวานหวาน อืม พี่น้องจ้าคลิปนี้พี่น้อยก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้อยแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า